รวมข่าวเด็ด เน้นข่าวดัง พร้อมทีเด็ดฟันธง ติดตามรับฟังกับ One Two Ball ครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ตัวการอัลบาสับสื่อสเปนเสี้ยมข่าวทีมตัวเอง จอร์ดี้ อัลบาแบ็กซ้ายจอมเติมเกมของทีมชาติสเปนตำหนิสื่อมวลชนบ้านเกิดเสี้ยมข่าวแตกแยกในแคมป์ทีมชาติระหว่างทำศึกยูโร สองพันสิบหก ย้ำนักเตะทุกคนในทีมล้วนสมัครสมานสามัคคีกันเป็นอย่างดี สื่อแดนกระทิงดุตีข่าวเสียหายรบกวนสมาธินักเตะในทีมตัวเองหลายครั้งในทัวร์นาเมนต์นี้ ทั้งเรื่องของดาบิด เดเกอาที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมกับการค้าประเวณี และเปโดร โรดริเกสที่ถูกบังคับให้ระบายความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับการนั่งเป็นตัวสำรอง ทำเอาแนวรับทีมกระทิงดุต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้
I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop.
ผมเห็นด้วยกับเดล บอสเก้ว่าสื่อมวลชนพยายามสร้างบรรยากาศไม่ดีในแคมป์ทีมชาติ นักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนสามารถยืนยันได้ว่าพวกเราเข้ากันได้ดีมาก ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อคนแสดงความคิดเห็นผิดๆออกมา ปัญหาภายในส่วนใหญ่ของเราถูกสร้างขึ้นโดยสื่อมวลชน เราทุกคนอยู่ในเรือลำเดียวกัน สื่อมวลชนสร้างความขัดแย้งนี้ขึ้น แต่มันไม่เคยเป็นปัญหาระหว่างเรา เราเข้ากันได้ดีมากๆ สนับสนุนโดย ฟีฟ่าหกเก้า ดอท คอม ถอนไว ได้ตังจริง เปิดยันบอลอบต แอดไลน์มันเลย แอดฟีฟ่าหกเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ